สำหรับรอบแรกที่จองไว้ นางฟ้าเริ่ม จะลงหลุมได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมพร้อม เขาอันนี้พอดีลงหลุมได้ อันนี้อนุบาลไว้กลางแดดครับ รับแดดได้เต็มที่ก็คือ เตรียมไว้ในสภาพแวดล้อมที่จะปลูกจริง เห็นไหมครับ นี่คือ ที่จองไว้ชุดแรกก็ เตรียมพร้อมเต็มที่สำหรับคนที่จองไว้ก็รอรับนะครับแล้วจะทัก แชทไปหรือว่าทักมา หาผมโดยตรงก็ได้ เหลือประมาณไม่ถึง100ลูก ไม่ถึง100ยอดครับ